คุณรู้จักปลาคาร์ฟไหม มันเป็นปลาที่ว่ายทวนน้ำ ปลาคาร์ฟต้องว่ายขึ้นน้ำตก ถ้ามันว่ายสำเร็จมันจะกลายเป็นมังกร แต่ถ้ามันไม่สำเร็จมันก็จะกลายเป็นแค่ปลาธรรมดา ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ถ้าต้องเลือกจะอยู่เฉยๆหรือว่าจะสู้กับกระแส คุณเคยรู้สึกไหม ทุกวันเหมือนเดิม งานเดิม เงินเดือนเท่าเดิม ความฝันถูกเก็บไว้ในลิ้นชัก แล้วคุณก็บอกกับตัวเองว่ายังไม่ใช่เวลา ยังไม่พร้อม เดี๋ยวค่อยทำ นั่นไม่ใช่ความปลอดภัย นั่นคือคุกขังความฝันของคุณ ความสบายคือยาเสพติด มันทำให้คุณรู้สึกดี แต่มันก็ฆ่าคุณช้าๆ ฆ่าความฝันของคุณ ฆ่าโอกาสของคุณ แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ คำตอบมันง่ายนิดเดียวก็คือ การออกจากพื้นที่สบาย ลองทำในสิ่งที่คุณกลัว เริ่มทำธุรกิจออนไลน์ที่คุณฝันไว้ เรียนทักษะใหม่ที่คุณคิดว่ายาก พูดหน้ากล้องทั้งที่คุณกลัว มันจะยาก มันจะเจ็บ มันจะทำให้คุณอยากยอมแพ้ แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้น จุดที่คุณเริ่มเติบโต จุดที่คุณเริ่มมีชีวิตจริงๆ คำถามสำคัญก็คือ คุณจะเป็นปลาธรรมดา หรือจะเป็นมังกร จะอยู่ในคุกที่สบาย หรือจะออกไปโลดแล่นในโลกที่กว้าง ชีวิตของคุณ คุณเลือกเอง